สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้นะฮะเราอยู่กันใน Taxi Boss นะครับ โดยที่วันนี้เนี่ยผมก็จะมารีวิวตัวรถทำงานนะฮะ เป็นรถที่ผมบอกเลยว่าคุ้มค่ามากๆนะครับ ในการใช้ฟาร์มเงินนะ ผมคิดว่าเป็นรถที่น่าจะเป็นตัวเลือกต้นๆเลยนะฮะสำหรับคนที่คิดว่าจะเอาไว้ฟาร์มยาวๆนะฮะเพื่อที่จะอัปเกรดหรือว่าซื้อรถเก็บสะสมไว้เพิ่มเติมนะฮะ โดยที่รถคันนั้นเนี่ยนั่นคือ Bentley Continental นั่นเอง เป็นรถที่ค่อนข้างที่จะหรูหรามากๆเลยนะครับ ถ้าเป็นรถในชีวิตจริงเนี่ยบอกเลยว่าราคาเจ้าคันนี้เนี่ย สิบ เอ็ม บวกๆแน่นอนครับผม เจ้าคันนี้เนี่ยผมได้ทำการแต่งเต็มเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะ โดยที่เรตติ้งของเขาเนี่ย max อยู่ที่ แปดจุดแปด นะฮะ และ power ของเขาเนี่ยกำลังถึง หนึ่งพันยี่สิบ horsepower นะครับ ก็คือรถคันนี้เนี่ย หนึ่งพัน แรงม้านั่นเองนะฮะ และความเร็วสูงสุดของเจ้าคันนี้เนี่ยจะอยู่ที่ สามร้อยยี่สิบเก้า กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะฮะ โดยที่หน่วยของผมเนี่ยจะเป็นหน่วยกิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ ย้ำไว้ก่อนนะฮะ หน่วยเนี่ยเป็นหน่วยกิโลเมตรต่อชั่วโมง โดยบางคนนะครับที่เข้ามาเล่นใน map นี้ใหม่ๆเนี่ยใน map เนี่ยจะเป็นหน่วยไมล์ต่อชั่วโมงมาให้นะฮะ ซึ่งวิธีการเปลี่ยนเนี่ยเราสามารถเปลี่ยนได้ที่ฟันเฟืองด้านบนซ้ายนะครับ ให้ทำการคลิกเข้าไปนะครับ และมันจะมีคำว่า Speed Unit นะฮะทุก map เนี่ยผมจะทำการเปลี่ยนเป็นกิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับสำหรับใครที่ยังไม่เปลี่ยนเนี่ยความเร็วในหน่วยของไมล์ต่อชั่วโมงเนี่ยจะมีตัวเลขที่น้อยกว่ากิโลเมตรต่อชั่วโมงนะฮะทำให้เมื่อเวลาเปลี่ยนเนี่ยตัวเลขเนี่ยจะมีค่ามากกว่าไมล์นะแต่ว่าความเร็วจริงๆแล้วเนี่ยมันเท่ากันนะฮะทั้งสองค่าเนี่ยความเร็วเท่ากันแค่ตัวเลขต่างกันแค่นั้นเอง โดยที่ผมนะชอบตัวเลขที่มันเยอะๆนะครับแล้วก็เวลาที่ผมไปเล่นในแต่ละ map เนี่ยผมก็จะเปลี่ยนเป็นกิโลเมตรต่อชั่วโมงเสมอเลยนะฮะนี่นะฮะก็จะเป็น เค เอ็ม เอช นี่ก็คือย่อมาจากกิโลเมตรต่อชั่วโมงนั่นเอง และก็ในส่วนของมูลค่าของเจ้า Bentley Continental ในเกมนี้นะฮะซึ่งมูลค่าและตัดเริ่มต้นของ Bentley คันนี้นะครับเรตติ้งเริ่มต้นเนี่ยเขาจะให้มาอยู่ที่ เจ็ดจุดห้า เลยนะฮะซึ่งถือว่าสูงมากๆ แล้วก็ให้พละกำลังมาที่ ห้าร้อยสี่สิบสอง horsepower นะครับ แล้วก็ให้ความเร็วสูงสุดมาที่ สามร้อยสิบแปด กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ โดยที่ราคาของคันนี้เนี่ยจะอยู่ที่ สองแสนสองหมื่น ดอลลาร์นะฮะ ซึ่งถือว่าในการฟาร์มเงินขึ้นมาที่ หนึ่งแสนถึง สองแสน เนี่ย เราใช้ตัว Porsche Cayenne เนี่ยฟาร์มประมาณสัก หนึ่งถึงสาม ชั่วโมงเนี่ยเราก็ได้เงินมาซื้อตัว Bentley Continental คันนี้แล้วนะฮะ แล้วก็ในส่วนของแต่งเนี่ยราคาเนี่ยก็จะสูงตามราคาตัวรถนะครับ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของ Engine นะฮะ แล้วก็ Turbo ทั้งตัวเพิ่มเรตติ้งในรถเนี่ยราคาเนี่ยจะค่อนข้างสูงมากๆเลยนะครับ แต่ว่าเมื่อเทียบกับการที่เรานั้นใช้ไปรับส่งผู้โดยสารนะฮะ เงินที่ได้จากการส่งผู้โดยสารที่มีเรตติ้งสูงๆเนี่ยค่อนข้างที่สัมพันธ์กับตัวรถและของแต่งรถคันนี้นะฮะ ซึ่งบอกไว้เลยว่าบางคนเนี่ยได้ถึงประมาณ สองหมื่น ก็มีนะฮะ แต่ว่ายอด สองหมื่น เนี่ยค่อนข้างที่จะได้ยากนะ เพราะว่า เอ็น พี ซี ที่เราจะได้เงิน สองหมื่น ขนาดนั้นเนี่ยต้องเป็น เอ็น พี ซี ที่มีเรตติ้งเนี่ยค่อนข้างสูงมากๆนะครับ เดี๋ยวเราไปดูประสิทธิภาพกันนะครับว่าหลังจากที่แต่งเต็มเจ้า Bentley คันนี้เมื่อนำไปใช้จริงเนี่ยจะเป็นยังไงนะฮะ ไปดูกันเลยครับผม let's go อ่าตอนนี้นะครับผมก็เข้ามาในเมืองแล้วนะฮะผมจะทำการ spawn ตัวรถ Bentley Continental คันนี้ของผมเลยนะฮะนี่ซึ่งบอกเลยว่าสวยมากๆเลยนะฮะนี่ก็จะเป็นเสียงตัวรถคันนี้นะฮะ ซึ่งบอกเลยว่าค่อนข้างที่จะดุดันมากๆนะครับโอเคครับเดี๋ยวผมจะมาทดสอบกับผู้โดยสารที่มีเรตติ้งถึง แปดจุดแปด นะฮะแล้วเราจะดูเงินกันนะครับว่าเงินที่เราจะได้รับจากผู้โดยสารที่มีเรตติ้งสูงๆขนาดนี้เนี่ยจะได้เงินเท่าไหร่นะฮะเมื่อเทียบกับเรตติ้งต่ำๆนะฮะมารับผู้โดยสารคนนี้ขึ้นมาเลยครับผมโอเคผู้โดยสารคนนี้เนี่ยจะให้เราไปส่งที่ไหนเอ่ยผมไม่รู้นะแต่ว่าเราตาม จี พี เอส ได้นะครับถ้าเราขับเลยเนี่ยจะทำให้เรตติ้งในการคูณเงินเนี่ยลดนะฮะโอเคสำหรับคนนี้ลงไปในชายหาดนะครับนี่ผมลงมาเลยแล้วกัน โอเคตอนนี้ผมคูณเงินอยู่ที่ สองจุดห้า นะฮะซึ่งคนนี้นะฮะเรตติ้งอยู่ที่ แปดจุดแปด แล้วผมได้การคูณเงินเนี่ยอยู่ที่ สองจุดห้า เนี่ยได้เงินจากผู้โดยสารมาถึง หนึ่งหมื่นสี่พัน เลยนะฮะบอกเลยว่าในการใช้รถคันนี้ฟาร์มเนี่ยกับคนที่มีเรตติ้งสูงๆเนี่ย ค่อนข้างที่คุ้มค่ามากนะฮะโอเคเดี๋ยวเราจะมาทดสอบเรตติ้งที่น้อยลงมากว่าเดิมนะฮะก็คือนี้นะฮะผู้โดยสารคนนี้เนี่ยเรตติ้งที่ สี่จุดสี่ นะครับเราจะมาดูกันนะฮะว่าเงินที่ได้จากผู้โดยสารคนนี้เนี่ยเราจะได้มากน้อยแค่ไหนนะฮะเมื่อเทียบกับผู้โดยสารที่มีเรตติ้ง แปดจุดหนึ่ง นะฮะขับตามถนนมาเรื่อยๆแบบนี้นะครับโอเคดู จี พี เอส ไปด้วยนะฮะ ไม่งั้นเราจะหลงทางครับถ้าเราไม่มี จี พี เอส นะครับ โอ้ตรงนี้เกิดการจราจรติดขัดโอเคครับคนนี้เนี่ยให้เรามาส่งที่ห้างสรรพสินค้านะฮะโอเคโดยที่คนนี้เนี่ยเราได้เงินอยู่ที่ หนึ่งพันสามร้อยสี่ ดอลเองนะฮะเทียบกันแล้วเนี่ยมูลค่าที่เราได้ค่อนข้างที่จะต่างกัน สิบ เท่าเลยนะฮะแต่ก็ไม่ใช่ว่าผู้โดยสารที่มีเรตติ้ง แปด ขึ้นไปเนี่ยจะได้เงินถึง หนึ่งหมื่น ตลอดเวลานะฮะบางคนเนี่ยอาจจะได้แค่ สี่พัน ถึง ห้าพัน นะฮะแต่ว่า สี่พัน ถึง ห้าพัน เนี่ยระยะทางในการส่งเนี่ยค่อนข้างที่จะสั้นนะฮะซึ่งในวันนี้นะครับก็จะมีโค้ดมาแจกอีกหนึ่งโค้ดนะครับสำหรับ map นี้นะฮะโค้ดในรอบนี้นะฮะให้เพื่อนกรอกว่า T H A N K S นะครับก็คือแตงนั่นเองทางผู้พัฒนาเนี่ยอยากขอบคุณทางผู้เล่นทุกคนนะที่เข้ามาเล่นใน map นี้นะฮะโดยที่โค้ดนี้เนี่ยเราจะได้เงินอยู่ที่ หนึ่งพัน ดอลลาร์เลยนะฮะซึ่งบอกเลยว่าในช่วงเริ่มต้นค่อนข้างที่จะเยอะมากๆแล้วสำหรับ หนึ่งพัน ดอลลาร์เนี่ยเราสามารถอัปเกรดตัวรถของเราให้มี stat ที่เพิ่มมากขึ้นเราเนี่ยจะเอารถคันนั้นเนี่ยมาตั้งตัวนะฮะสำหรับวันนี้นะครับก็คงมีเพียงเท่านี้นะฮะถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะฮะวันนี้เนี่ยผมต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับบ๊ายบาย